เมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่ สอง มกราคมที่ผ่านมา และตลอดทั้งคืนของวันที่ สอง ประชาชนได้ทยอยเดินทางกลับ เพื่อกลับมาปฏิบัติหน้าที่การงาน สถานการณ์การจราจรตั้งแต่จังหวัดขอนแก่น นครราชสีมา อำเภอกบินทร์บุรี การจราจรค่อนข้างหนาแน่น ประชาชนต้องอาศัยจอดนอนข้างทาง เพราะไม่สามารถเดินทางต่อไปได้เนื่องจากการจราจรแทบจะเป็นอัมพาต อีกทั้งปั๊มน้ำมันแน่นไปด้วยจำนวนรถและปริมาณคน